เอ่อวันนี้ จะมาเชิญชวนเพื่อนๆไปงานนิทรรศการ Installation Art ของผมเองครับ อยู่ในงาน Awakening Bangkok ซึ่งมันก็เป็นเทศกาลไฟเนาะในงานก็จะมีศิลปินที่เหมือนกับเขาทำพวกแบบว่า Light Art Installation มากมาย ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น สำหรับงานผมเนี่ยชื่อว่าน้ำท่วมฟ้าปลากินดาวครับ แล้วก็มีคอนเซปต์จากการที่บ้านผมเนี่ยเอออยู่ตรงแถวนครปฐมอยู่ตรงแบบแม่น้ำท่าจีน ซึ่งนานๆมันก็จะมีน้ำท่วมสักครั้งหนึ่งทีเนี้ยแบบปลายปีที่แล้วจริงๆมันมีน้ำท่วมหนักมากประมาณ สามสี่ เดือนได้ ท่วมแบบท่วมสูงประมาณนี้เลยนะแบบ เหมือนรถผ่านไม่ได้อะเออใช้ใช้คำว่างั้นดีกว่า แต่ว่าน้ำมันไม่ได้เข้าไปถึงตัวบ้านนะเพราะว่าบ้านถมสูงแต่ว่านอกบ้านก็คือเข้าออกลำบากต้นไม้ที่บ้านก็คือ พอโดนน้ำท่วมมันก็ตายใช่ไหมเพราะว่ามันท่วมกันเป็นเดือนๆน่ะแล้วข่าวก็ไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยก็ก็ยังมีเพื่อนแบบงงอยู่เลยว่าเฮ้ยบ้านอยู่น้ำท่วมเหรอเออก็ตลกดีทีเนี้ยพอต้นไม้ตายเราก็เลยเหมือนกับเอาต้นไม้ที่บ้านเนี่ยแหละมาเหมือนกับชุบชีวิตในงานศิลปะอันนี้ ก็ก็เลยขนต้นไม้เหมือนกับตัดต้นไม้ไอ้ที่มันยืนต้นตายอะไรเงี้ยครับมาสองต้นแล้วก็เอาไปใส่ในงานแล้วก็ทำการชุบชีวิตด้วยแสงไฟ แล้วก็ ความตลกก็คือที่บ้านเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันเป็นวัดแล้ววัดมันจะมีเขตอภัยทานนึกออกไหมครับแล้วพอน้ำท่วมปุ๊บปลาที่มันอยู่ในเขตอภัยทานมันก็แบบว่าเหมือนว่ายออกมาชาวบ้านก็แบบตกบ้างหรืออะไรบ้างตลกดีก็ ก็เลยเหมือนได้แรงบันดาลใจในเชิงว่าเออถ้างั้นเราลองเอาปลาเข้ามาใส่ในงานดีไหมโดยที่เหมือนเราก็ทำเป็น installation มีปลาแขวนอยู่ในอยู่ในงานด้วยแล้วก็ใส่แสงไฟเพื่อสร้างความรู้สึกว่ามันเหมือนกับอยู่ในโลกใต้น้ำแต่ในขณะเดียวกันเราก็ใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ ทำให้คุณสามารถแบบหยิบมือถือขึ้นมานะแล้วก็เห็นแบบปลาโฮโลแกรมว่ายไปมาแล้วก็เพื่อเพื่อความสนุกมากยิ่งขึ้นเราก็ exaggerate โดยการแบบให้มันมีปลาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแมงกะพรุนเออโอ้ยปลาอะไร เออ ก็เลยใส่แมงกะพรุนเข้าไปด้วยหรือว่าอย่างแมงกะพรุนในงานเนี่ยเราก็พยายามแบบหยิบจับของที่ เอ่อของใช้ในบ้านเนาะเนื่องจากคอนเซปต์นี้มันเป็นเหตุเกิดจากบ้านน้ำท่วมก็เลย มีแมงกะพรุนที่ทำจากเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะโอ้ย ชีวิตฉัน ไม้แขวนเสื้อเออไม้แขวนเสื้อพวกที่แบบที่ใช้แขวนถุงเท้าแขวนกางเกงในอะไรเงี้ยก็เอามาทำเป็นแมงกะพรุนแต่ว่าก็ใช้วัสดุที่มันเป็นโฮโลแกรมมันก็จะแบบสะท้อนแสงอะไรเงี้ยก็สร้าง สร้างบรรยากาศเออเราเน้น ambient ตัวงานอยู่ที่แถวตลาดน้อยมันเป็นร้านอาหารที่อยู่ริมน้ำชื่อว่าบ้านริมน้ำ ก็ถ้าใคร ไม่แน่ใจว่าไปยังไงจริงๆ เอ่อตัวงานเขาน่าจะมีแอปหรือหรือน่าน่าจะมีเว็บอยู่มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เข้าไปข้างใต้แล้วก็ ยังไงก็ขอเชิญชวนครับ ใครที่ยังไม่เคยไปงาน Light Art Festival ก็ขอเชิญงานนี้ก็มีมีศิลปินดีๆเยอะ งานน่าจะมีถึงประมาณ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จริงๆมันเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วครับ แต่ว่ามันจะยาวไปถึงประมาณวันอาทิตย์หน้า ก็ ยังไงก็ลองมาดูได้นะครับ ขอบคุณมากครับ